สวัสดีครับวันนี้BigChornรถบ้านนะครับกลับพบกับบิ๊กซีอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเป็นคันที่สองของวันนี้นะครับก็ตามที่สัญญานะครับสัปดาห์นี้เนี่ยมีหมดสามคันนะครับคันที่สองของสัปดาห์นี้ก็คือ Chevrolet Sonic สีขาวนะครับคันนี้เนี่ยไมล์ แปดหมื่น กว่ากิโลนะครับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับสีขาวน็อตไม่ขยับนะครับแล้วก็เครื่องเกียร์ดีมากแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับภาษีเต็มนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น แอล ที นะครับก็เป็นตัวที่เป็น Airbag หนึ่งจุดนะครับก็คือเป็นที่พวงมาลัยอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ตัว แอล ที แซด นะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถลำดับที่สามนะครับก็ขายทั้งสดทั้งผ่อนนะครับคันนี้ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจผ่อนเนี่ยก็แนะนำเป็นโทรนะครับอย่างเดียวนะครับส่วนใครซื้อสดเนี่ยลดได้นะครับสำหรับคันนี้ รถเป็นสีขาวแท้ๆเลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมเก็บสีไปแค่นิดหน่อยเองนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับคันนี้นะก็จะมีของแต่งเพิ่มเติมนะครับเป็นสายล้อแม็กสีดำมานะครับแล้วก็ไอ้ตรงข้อไฟท้ายหลังเนี่ยเป็นใส่สีดำแล้วก็ตัวไอ้ตัวข้อมือจับนะครับก็เป็นสีดำด้านด้วยนะครับถือว่าหล่อเลยทีเดียวนะครับผมเอาละคันนี้รถเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ หน้าสภาพดีมากนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปครับ เอาละครับสีสันภายนอกเนี่ยต้องบอกว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นะฮะแต่ภายในเนี่ยดูไม่ได้เลยนะครับแหมหยอกหยอกครับหยอกก็สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถลำดับที่สามนะครับ Chevrolet Sonic แอล ที นะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับสีดำด้านนะครับห้าก้านเลนโซ่นะครับ ยางเนี่ยเป็นยางโอตานินะครับซึ่งยางก็เป็นปีสิบเก้านะครับก็ยังถือว่าโอเคนะฮะแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับดีมากเลยนะครับตัวนี้เป็นกระจก พับข้างได้ด้วยนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะฮะ เอาล่ะสำหรับคันนี้เนี่ยดูดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ภาษีไม่ขาดด้วยนะครับแล้วแอร์เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับBigChornชอบมากเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยห้าประตูนะฮะต้องบอกว่าราคาเนี่ยไปไกลแล้วนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสีสันแบบเจาะลึกกันครับผม เอาละครับผมครับมาดูกันที่สีสันฝาโปร่งหน้านะครับฝาโปร่งหน้าเนี่ยสีสันก็สวยงามเลยนะครับคือขัดสีมาแล้วทั้งคันนะครับคันนี้นะครับมาดูกันที่กันชนหน้านะครับ จะมีตรงมุมนะครับตรงนี้จิ๊ดเดียวนะครับซึ่งผมเห็นว่ามันเล็กน้อยนะครับก็เลยไม่ได้เก็บนะครับตรงนี้นิดเดียวเองนะครับ อ่าราคาที่ผมยังไม่ได้เกิดนะครับคันนี้เนี่ยหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับก็จัดไฟแนนซ์ได้เช่นเดิมนะครับสำหรับเชฟคันนี้ครับเป็นปีสิบสามนะมาดูที่แก้มหน้าฝั่งขวานะครับสีสันเต็มทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงหูเนี่ยจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวผมไปขัดสีเพิ่มเติมให้ได้ครับเพราะว่าขัดแบบเอ่อลวกๆไปก่อนนะฮะเดี๋ยวขัดใหม่ นะครับโอเคนะครับประตูหน้าฝั่งขวาเนี่ยก็ริ้วรอยไม่ค่อยมีนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นพวกคราบยางเยิงยางมะตอยอะไรเงี้ยออกหมดนะครับอ่าเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับตรงนี้ก็จะมีรอยจุดๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ คือรถมันก็ยังใช้งานอยู่นะครับผมก็ยังขับ พาเจ้าชอนเนี่ยไปออกกำลังกายนะครับไปปั่นจักรยานที่บนมณฑลนะครับก็คือว่ายังใช้งานอยู่นั่นเองนะฮะ ประตูหลังฝั่งขวาเนี่ยสวยงามเต็มทั้งชิ้นเลยนะครับสะโพกหลังเอ่ยนี่กันชนท้ายนี่ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับจะมีตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็เล็กน้อยแมวข่วนนะครับที่เหลือก็จะเป็นคราบพวกฝุ่นอะไรอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับตรงฝาท้ายก็ตรงนี้ฝาท้ายเนี่ยเปิดเนี่ยใช้กดด้านล่างนะครับเป็นไฟฟ้า นะครับ อึ๊บนะประมาณนี้ นะครับนี่เห็นไหม โอ้โหเดิมสนิทเลยนะครับผมนี่คร่าวๆนะนี่คือข้ามขั้นตอนนะเนี่ย นะครับอ่ะไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับมาดูที่ยางอะไหล่ ยางอะไหล่อยู่ใต้นี้ นี่ บ้าคือดูพื้นดูพื้นดูพื้นโอ้โห สวยงามสวยงาม นะครับอ่ะโอเคไปครับไปต่อไปต่อ เรามาดูกันต่อที่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะมีการกระแทกทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะครับ นะฮะนี่ล้อแม็ก สวยงามนะทรงดีนะ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นประตูหลังฝั่งซ้ายอันนี้คราบยางมะตอยเนาะ โอเคเดี๋ยวขัดสีเพิ่มเติมให้อีกทีนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับมาลองได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับแล้วก็มีตรงหลังคานี้นิดนึงเนี่ยตรงนี้จะมีเหมือน อะไรกระเด็นใส่นะครับเป็นลักยิ้ม นะครับ เฮ้ยแล้วก็ตรงนี้ก็มีลักยิ้มด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เป็นลักยิ้มนิดนึงนะครับผมตรงช่วงเอ่อ เอ่อบานพับนะครับตรงฝาท้ายนะครับ ก็ต้องบอกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยก็จะมีตำหนิอยู่บ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับก็ลองลองประเมินดูนะฮะซื้อสดลดได้นะครับลดได้เยอะด้วย นะครับ ตรงประตูบานหน้าซ้ายเนี่ยก็จะมีรอยบ้างนะครับนี่เดี๋ยวผมขัดสีให้อีกรอบหนึ่งนะ ปั่นยาอีกรอบหนึ่ง นะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็ยัง สภาพดีนะครับกับราคานี้นะครับภาษีก็เป็นหกหกนะครับ เดือนมิถุนายนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่าไปครับ เอาละครับ สำหรับห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าออกมาเนี่ยผมจะไล่จากทางซ้ายนะครับ โอ้โหน็อตไม่ขยับเลยนะฮะแม่เจ้า นี่ตรงนี้นี่ จี เอ็ม นี่ ดูหัวน็อตฝากระโปรงนะครับโอ้โหไม่เคยแกะนะครับคันนี้เนี่ยสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเร็วไปนะครับภาพนิ่งช่วงท้ายนะครับอย่าลืมนะครับมีด้วย นี่น็อตไม่ขยับจริงๆนะครับ ฝาปิดไอ้ ที่ฉีดน้ำฝนหายไปนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมดูให้นะครับสั่งมาให้ทีหลังได้นะครับก็จุดอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับแห้งเห้งแล้วก็สภาพยังดีนะครับเพิ่ง service ใหญ่ไปไม่นานเองนะครับไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโลอะนะฮะแอร์เออร์นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับภายในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวไล่ช้าๆอีกสักนิดนึงให้ดูตัวเครื่อง อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในกันครับผม ครับเปิดประตูออกมานะครับก็แผงประตูนะครับก็เป็นเดิมๆนะครับช่องใส่ของเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับอันนี้เป็นตัวล็อกกระจกนะครับตัวนี้เป็นตัวพับกระจก พับกระจกซ้ายและขวานะครับพับหูนะครับเดี๋ยวจะพับออกนะครับ อ่าเห็นไหมครับใช้งานได้หมดเลยเนาะกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดเลยส่วน Sonic เนี่ยเวลาเปิดไฟนะครับตรงก้านนี้จะไม่มีนะครับจะเป็นการบิดสวิตช์สองคลิกนี้เปิดไฟหรี่ นี่คือเปิดไฟหน้านะครับเวลาเราไม่ปิดเนี่ยมันก็จะเตือนร้องแบบนี้นะครับมาดูกันที่เบาะนะครับเบาะเนี่ยจะเป็นแบบเดิมๆเลยนะครับสภาพดีมากนะครับปรับยกสูงต่ำได้นะครับปรับเอนนอนได้นะครับปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับแล้วก็จะมีหุ้มเอาไว้นะครับนอกจากว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยรุ่นนี้พวงมาลัยจะจะค่อนข้างไปไวนะครับแต่ว่าคันนี้ก็ยังถือว่าสภาพดีครับแต่ว่าคุมกันเหนียวเอาไว้นะฮะต่อมานะครับเป็นที่หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์เนี่ย Sonic ต้องบอกเป็นทุกรุ่นเลยทุกคันเลยนะครับไอตัวตรงหัวบีบเนี่ยมันจะชอบเข้าไปชิดนะครับทำให้เวลาเราเข้าเกียร์เราก็สามารถดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ <laughs> เป็นเป็นเป็นแทบทุกคันเลยนะครับต่อมานะครับมาดูที่เก๊ะด้านหน้านะครับมีเก๊ะเยอะมากนะครับอเนกประสงค์มากนั่นคือ book service นะครับเก๊ะข้างหน้าเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองชั้นนะครับวิทยุเนี่ยก็เป็น ซี ดี นะครับเสียบสาย อักนะครับผม นะฮะช่องวางของด้านข้างก็อเนกประสงค์จริงๆนะฮะเหมาะกับนักศึกษาวัยเรียนหรือว่าเป็นวัยทำงานนะครับที่ต้องการรถคันแรกนะฮะในการเอาเอาไปขับไปหัดก่อนนะครับเพื่อให้คล่องนะครับแล้วก็ค่อยเปลี่ยนรถเป็นคันที่ใหญ่ขึ้นที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยแสนกว่าบาทค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับตรงกลางนั้นนะฮะมีที่วางแก้วทั้งหมดสามจุดเลยนะให้มาเยอะมากนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะฮะตรงนี้จะเป็นจุดวางบัตรเครดิตหรือบัตรเติมน้ำมันต่างๆนะครับอ่าก็คือทำมาไว้เวลารับบัตร พวกบัตรทางด่วนอะไรเงี้ยเนาะเสียบเข้าไปนะครับอ่ามาดูที่แผงบังแดดนะครับ ก็สวยงามนะครับ ทุกจุดเลยนะครับจะมีที่ใส่แว่นตาฝั่งนี้ นะฮะ โอเคเนาะสัปดาห์หน้าก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์นะครับสักครู่เดียว ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสาม นะครับไมล์แท้เลยนะฮะน้ำมันมีเกือบครึ่งถังนะครับสนใจจบราคานี้เนี่ยผมเติมให้เต็มถังเลยนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดแอร์ให้ดู ตอนนี้เปิดแอร์แล้วนะครับโอ้โหรอบเริ่มไม่กระดิก นะฮะนี่งูงูของเจ้าบิ๊กชอนฮะตอนนี้บิ๊กชอนไปเดินเล่นอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ไลฟ์ไม่ยอมมาช่วยรีวิวเลยนายชอนอ่ะ แสบจริงๆ เปิดประตูหลังออกมานะครับด้านหลังเนี่ยเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับเวลานั่งเนี่ยต้องบอกว่านั่งสบายมากสำหรับ Sonic นะครับคือเขาจัดสรรพื้นที่มาดีนะครับในการจะไขว่ห้างเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยสบายนะครับเป็นคนตัวใหญ่ก็นั่งได้เข่าไม่ชนนะฮะตรงที่เก็บของด้านหลังเนี่ยจะมีแค่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะครับแล้วก็ในการพับเบาะนะครับเราต้องดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับกดลงไปนะครับแล้วก็พับ พับมาได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะฮะเกิดบางทีอยากจะใส่ของใหญ่ๆยาวๆหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดก็ได้นะครับคือพับราบเนี่ยเราใส่ของเก็บไว้ในรถคันเดียวนะครับแล้วก็ถึงบ้านก็เข้าบ้านนอนได้เลยล็อกรถไว้ก็จบนะครับวันรุ่งขึ้นก็เอาออกไปขายของได้เลยนะครับโดยที่เเราไม่ต้องยกของหรือว่าเอาของเข้าของออกอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราเสียเวลานะครับ นะครับประมาณนี้เนาะพับได้ทั้งสองข้างนะครับ เห็นไหม บางทีมุมกล้องอาจจะแคบนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยฝนตกเยอะจริงๆนะครับช่วงวันที่ยี่สิบกว่าๆก็บางทีอาจจะ ทำให้มุมกล้องเนี่ยมืดไปบ้างนะครับ แหมถ้าเกิดว่ามีตังค์เนี่ยเดี๋ยวจะซื้อกล้องแบบดีๆนะครับเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงตอนท้ายกันนะครับว่ากว้างแค่ไหนไปครับ เอาละครับ มาดูกันต่อที่ด้านท้ายนะครับตรงด้านท้ายเนี่ยตรงนี้จะเป็นชุดแต่งนะครับเป็นฝาครอบครอบไฟท้ายมาให้นะฮะซึ่งทำให้มันดูดุขึ้นนะครับคือเดิมเนี่ยถ้าเป็นกรอบไฟท้ายทั่วไปมันจะเป็นขาวๆเนาะซึ่งผมก็มันก็ดูตลกอ่ะพอใส่ชุดนี้ไปแล้วดูดีเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับจากโรงงานนะครับ นะ น็อตไม่ขยับเลยนะครับต้องบอกว่าน็อตไม่ขยับจริงๆเนี่ยเห็นไหม รถ ไม่เคยชนหนัก นะครับ นะ นะเอาละครับสำหรับด้านท้ายก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ตัวยางอะไหล่เนี่ยอ่ะนิดนึงนะครับเมื่อกี้ให้ดูแต่ว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเอานี้ออกก่อน เรามาดูยางอะไหล่กันนะครับ นี่ต้องบอกว่าใส่ท่อสักใบหนึ่งสวยเลยนะครับนี่ยางอะไหล่นะครับเดิมๆเลยนะครับ ที่เก็บยางอะไหล่เอ่ยต่างๆก็อุปกรณ์ช่วยเหลือหูลงหูลากเอ่ยมีครบหมดเลยนะครับแล้วก็บล็อกขัดล้อมีสองตัวด้วย เออเป็นไงครับเอาไว้ช่วยเหลือเพื่อนได้ด้วยนะครับเพราะว่ามีหูลากเนี่ยเอาไว้ลากให้คนอื่นได้นะครับโดยการถอดเจ้าตัวนี้ออกครับใช้ปากแบนแงะตัวนี้ออกมาแล้วก็เสียบเจ้าหูลากเข้าไปแล้วก็เสียบเชือกได้เลยนะครับผมนะเอาละครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่านะครับกับเจ้า Chevrolet Sonic คันนี้ไปครับ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้ารถ ห้า ประตูนะครับ Eco Car Chevrolet Sonic คันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ นะครับเกียร์ออโต้นะครับไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับขายแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับการรีวิวอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างนะครับเนื่องด้วยคุณภาพของกล้องนะครับอาจจะมีกระตุกมีอะไรบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ว่า BigChorn รถบ้านนะครับจะพัฒนาคุณภาพแล้วก็การรีวิวให้ดีขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคันนี้นะครับขายที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับโทร ศูนย์ แปด ห้า นะครับ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดง่ายๆแบบไม่เช็คแบล็คลิสต์นะครับแต่ว่าถ้าซื้อเงินสดนะครับต้องบอกก่อนลดได้นะครับลดได้เยอะแล้วก็รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีรถอยากจะมาแลกเทิร์นกันนะฮะก็คันนี้เนี่ยภาษีก็ไม่ขาดนะครับใช้งานได้เลยนะครับรถลำที่สามเล่มเอกสารครบหมดนะครับเลขเครื่องเลขตัวถังเนี่ยตรงหมดนะครับโอนไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับเพื่อให้ ผู้ผู้ซื้อเนี่ยได้สบายใจ ได้เต็มที่ที่สุดเลยนะครับนะครับก็อย่าลืมดูภาพนิ่งช่วงท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านเอาไว้นะครับแล้วก็คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านลาไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ